ถึงแขกรับเชิญหรือยังครับ แขกรับเชิญ ครับ อ่ะถามถามสิถามถาม ไม่บอก นะ แขกรับเชิญของเรานะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเรา เคยเจอเขาในลุค ที่ไม่คุ้นตา นะครับหลังๆมานี้เขาเปลี่ยนไปมากนะครับจากหนุ่มหล่อเซอร์นะครับกลายเป็นหนุ่มเกาหลี นะครับ ทรงผมใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเท่มากเท่ไหม นะครับเขามีชื่อเกาหลีด้วยเหมือนกันนะเอาละเอาละเอาละเริ่มละเริ่มละนะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าชื่อชื่อเขาชื่อว่าชื่ออะไรนะยุงบินชุม มียุงหรือเปล่ามียุงหรือเปล่า นะฮะก็เป็นน้องเดอะสตาร์ด้วยกันนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งที่เราทำงานด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้เคมีมันตรงกันนะครับคุยกันรู้เรื่อง นะครับ อะไร อะไร คือคือเราเห็นเขาติดไงเราอยากติดบ้าง นะฮะก็ วันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มเสียงดีนะครับหน้าตาดีนะครับแล้วก็ มีเพลงให้ทุกคน ฟังมาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็หลายๆคนคงจะชอบเพลงของเขานะครับหวังว่าทุกคนจะให้การต้อนรับกับน้องชายของผมคนนี้ครับที่ชื่อว่า น้องดิวเดอะสตาร์นั่นเองครับผมขอเชิญเข้ากับน้องดิวอยู่ไหนล่ะน้องดิว ไปแล้ว
สวัสดีครับ ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มืดตา รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกั้นฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดเธอไป ให้ทุ รมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป ครับ มองหน้าที่ใจเลือนลางหมดความอ้างว้างมาคลุมหัวใจถึงรักกันมากเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แค่กอดเธอไว้ให้ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความจริงว่ามันไม่มีทางหยุดเวลา หมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์แล้วเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดไป ไม่ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าว อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้า แล้วเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดไป ไม่ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ประทับใจมากๆเลยจริงๆนะฮะเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมร้องเพลงหัวใจกั้นฟ้าแล้ว อุ้ย ตกใจขอบคุณครับโอ้โหกุหลาบช่อใหญ่สีขาวนะฮะเหมาะกับคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ ซึ่งแน่นอนอาจจะไม่ใช่ผมนะฮะ ครับผมจะบอกว่าเมื่อกี้ประทับใจมากเป็นเป็นครั้งแรกนะที่ยื่นไมค์ไปให้ทุกคนร้องแล้วแบบว่า ขอบคุณครับได้ใจมากๆเลยนะฮะขอบคุณจริงๆขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ เยี่ยมมากๆขอบคุณทั้งแบบว่า โหบ้านพี่รุธและบ้านผมและทุกๆคนในที่นี้เลยนะฮะทุกคนสุดยอดนะฮะ แต่ว่า ร้องเพลงเดียว